อย่าเพิ่งทานวิตามินซีถ้าคุณยังไม่รู้4ข้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้พี่การมี4ข้อที่พวกเราจำเป็นจะต้องรู้มากๆนะถ้าหากว่าเราจะเริ่มทานวิตามินซีนะคะซึ่งในช่วงที่แบบว่าสถานการณ์แบบนี้นะช่วงที่ว่าโควิดระบาดช่วงที่ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดมาพร้อมๆกันเนี่ยพี่การเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะที่กำลังมองหาว่าจะทานวิตามินตัวไหนดีที่มันช่วยเพิ่มในเรื่องของภูมิต้านทานให้กับร่างกายช่วยป้องกันอาการหวัดหรือว่าลดความรุนแรงของอาการหวัดเนี่ยก็อาจจะมองหาเจ้าวิตามินเพื่อที่จะมาทานนะคะซึ่งพี่การก็คิดว่าวิตามินเบอร์ต้นๆที่เรานึกถึงก็คือเจ้าวิตามินซีนี่เองวันนี้เราก็เลยต้องมารู้จักกับวิตามินซีนะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้มากๆเลยนะอันดับแรกเลยเรามารู้กันก่อนว่าประโยชน์ของวิตามินซีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่มีประโยชน์แบบหลากหลายมากๆเลยร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างเองส่วนใหญ่แล้วจะได้มาจากผลไม้รสเปรี้ยวนะอย่างเช่นส้มอย่างเช่นมะนาวอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่กลุ่มที่ไม่มีรสเปรี้ยวแล้วก็ให้วิตามินซีสูงๆก็อย่างเช่นฝรั่งนะคะซึ่งประโยชน์ของวิตามินซีนะก็คือมันจะไปเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะและทำให้เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรานะซึ่งหลายๆคนก็รู้กันนะถ้าสมมติว่าเราทานวิตามินซีเข้าไปเนี่ยภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะทำให้ป่วยน้อยลงนะอันดับ2ประโยชน์ของวิตามินซีก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเนื้อเยื่อซ่อมแซมเส้นเลือดฝอยแล้วก็เส้นเลือดหัวใจต่างๆนะคะที่เราเคยเรียนกันสมัยเด็กๆนะก็คือว่า ป้องกันเลือดออกตามไรฟันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือในส่วนของเส้นเลือดฝอยนะคะและอันที่3ก็คือจะช่วยป้องกันหรือว่าบรรเทาอาการหวัดนะทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นหวัดน้อยลงหรือว่าถ้าเป็นแล้วก็คือหายได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อันที่4ก็คือช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะสร้างคอลลาเจนทำให้เราเนี่ยแบบว่าเหี่ยวช้านะ ผิวหนังมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระนะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยด้วยนะคะประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวิตามินซีทำให้การสร้างเม็ดสีผิวเนี่ยสร้างได้น้อยลงสร้างได้ช้าลงนะทำให้เราเนี่ยผิวใสขึ้นสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้วิตามินซีในวัตถุประสงค์อันนี้นะก็คืออาจจะทำให้ผิวใสขึ้นขาวขึ้นนะคะหลังจากที่เราได้รู้ในเรื่องของประโยชน์ของวิตามินซีไปแล้วทีนี้มาถึง4ข้อที่เราจำเป็นจะต้องรู้มากๆเลยนะก็คือในเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการทานวิตามินซีนะข้อเสียของการทานมากเกินไปควรทานปริมาณเท่าไหร่ผลข้างเคียงเป็นอย่างไรบ้างและควรเก็บรักษายังไงนะตามพี่การไปฟังกันเลยค่ะข้อที่1นะถ้าสมมุติว่าเราทานวิตามินซีมากเกินไปนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีความเชื่อว่าถ้าเราทานวิตามินซียิ่งเยอะยิ่งสร้างภูมิต้านทานได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเยอะยิ่งดีซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะว่าถ้าหากว่าคุณทานวิตามินซีมากเกินไปนะมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้นะเพราะว่าเจ้าวิตามินซีตัวนี้เนี่ย มันเป็นกรดนะเรียกว่า ascorbic acid นะคะหรือว่ากรดแอสคอบิกนั่นเองนะถ้าหากว่าเราทานเข้าไปเยอะๆนะจะเกิดอาการแสบท้องนะแสบท้องระคายเคืองท้องอาจจะมีท้องอืดอาจจะมีปวดท้องได้นะคะก็แนะนำและเน้นย้ำเอาไว้สำหรับหลายๆคนนะอะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีแน่นอนมาถึงข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการทานวิตามินซีมากเกินไปนะก็คือมันจะทำให้มีการดูดซึมธาตุเหล็กเนี่ยมากเกินไปนะเมื่อไหร่ที่เราดูดซึมธาตุเหล็กมากเกินไปปริมาณธาตุเหล็กในตัวเราเนี่ยเยอะเยอะขึ้นนะก็จะอาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้เวียนหัวได้ลุกนั่งแล้วมีอาการวิงเวียนได้และที่สำคัญจะทำให้ผิวเนี่ยคล้ำขึ้นและถ้าหากว่ามีการดูดซึมธาตุเหล็กที่มันมากจนเกินไปมันจะไปสะสมอยู่ตามกระดูกตามข้อต่อต่างๆนะคะอันนี้นะจะเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคเกาต์ได้ด้วยอยากให้พวกเราระวังอีกเช่นเดียวกันนะอย่าทานมากจนเกินไปนะอะไรที่มากเกินไปไม่ดีเสมอเสียอีกอย่างหนึ่งของการทานวิตามินซีมากเกินไปก็คืออาจจะเกิดนิ่วจากตะกอนของวิตามินซีที่ตกค้างได้นะคะแล้ววิตามินซีเนี่ยก็จะมีขนาดตั้งแต่เม็ดละ200มิลลิกรัม500มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมนะที่เจอส่วนใหญ่ที่พบเจอตามท้องตลาดนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราสามารถดูดซึมวิตามินซีได้ประมาณ500มิลลิกรัมต่อ1วันนะคะซึ่งถ้าหากว่าคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีอาการเรื่องของโรคหวัดหรือว่าอยากที่จะป้องกันโรคหวัดอาจจะทานเป็น200มิลลิกรัมเช้าเย็นอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถดูดซึมได้หมดนะไม่เหลือตกค้างนะหรือถ้าหากในช่วงนี้ก็คือเราต้องการที่จะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายมากกว่าปกตินะก็แนะนำเป็น 1,000 มิลลิกรัมก็อาจจะแบ่งเป็น500มิลลิกรัมตอนเช้าและ500มิลลิกรัมตอนเย็นพี่คันมีข้อบ่งใช้อีกนิดนึงนะสำหรับคนที่ทานวิตามินซีนะคะก็คือว่าในคนไข้ไตนะในคนไข้ไตเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้วิตามินซีแบบฟองฟู่นะคะแบบชนิดเม็ดฟู่ที่เอาไปละลายน้ำแล้วเกิดเม็ดฟู่แล้วก็ทานเป็นน้ำนะเพราะว่าเจ้าวิตามินซีกลุ่มนี้จะมีโซเดียมแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเราทานทุกวันนะวันละเม็ดหรือว่าวันละ2เม็ดก็จะได้ปริมาณโซเดียมที่เยอะเกินไปในคนไข้ไตมีปัญหาในเรื่องของการขับน้ำส่วนเกินถ้าเราทานโซเดียมเข้าไปเยอะๆจะทำให้น้ำขังอยู่ในตัวเยอะอาจจะทำให้ตัวบวมและน้ำท่วมปอดได้อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนไข้ไตไม่ควรทานวิตามินซีชนิดเม็ดฟู่ละลายน้ำนะคะมาถึงข้อที่2ที่เราจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับการทานวิตามินซีนะคะก็คือว่าปริมาณที่เหมาะสมที่เราควรจะทานเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินซีวันหนึ่งเนี่ยประมาณ500มิลลิกรัมต่อวันนะคะซึ่งถ้าถามว่าเพียงพอไหมถ้าหากว่าไม่ต้องทานแบบเป็นเม็ดแต่ทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงๆอย่างเช่นส้มฝรั่งมะละกอสุกอะไรอย่างนี้เพียงพอไหม อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจากการวิจัยส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่าเราจะทานได้ไม่เพียงพอเพราะว่าบางคนเนี่ยเราไม่ได้ทานผลไม้ทุกวันหรือว่าถ้าทานก็อาจจะทานแค่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปริมาณที่แนะนำนะคะคือไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันนะเน้นย้ำไม่เกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันถ้ากินเกินอย่าลืมมันจะเสี่ยงกับการที่เราจะเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะมีการเกิดการคลื่นไส้อาเจียนอาจจะเกิดเกาต์ขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะอันนี้ไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันแต่ถ้าให้แนะนำจริงๆนะคะอันนั้น 3,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็คือในกรณีที่ว่าเราเนี่ยอาจจะมีอาการของโรคหวัดแล้วอยากจะให้หายเร็วๆนะมากสุดแล้วเนี่ยก็คือ 3,000 มิลลิกรัมต่อวันแต่ถ้าหากว่าคุณกินเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเนี่ยก็แนะนำแค่วันละ 1,000 มิลลิกรัมนะอาจจะแบ่งเป็น 500 มิลลิกรัมเช้าเย็นอันนี้จะปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันการเกิดนิ่วนะคะเพราะว่าร่างกายจะดูดซึมได้พอสมควรไม่เหลือตะกอนของวิตามินซีที่ไปค้างอยู่ในระบบทางเดินปัสสาวะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดนิ่วได้นะคะแนะนำเป็น 500 มิลลิกรัมเช้าเย็นนะสรุปก็คือ 1 วันก็คือได้ 1,000 มิลลิกรัมพอดีประมาณนี้นะคะที่ 3 ที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือเวลาที่เหมาะสมในการทานวิตามินซีนะคะอย่างที่พี่การบอกตะกี้ก็คือวิตามินซีเป็นกรดชนิดหนึ่งนะเป็นกรดแอสคอบิกนะคะเวลาที่เราจะทานไปถ้าสมมติคุณทานไปในระยะเวลาที่คุณท้องว่างนะมันจะทำให้คุณปวดท้องแสบท้องท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนนะคะระคายเคืองในระบบทางเดินอาหารนะก็เวลาที่แนะนำก็คืออาจจะพร้อมอาหารหรือหลังอาหารนะคะอันนี้ไม่ว่าจะทานหลังอาหารเช้าหรือว่าทานหลังอาหารเย็นประสิทธิภาพเหมือนกันนะคะไม่แตกต่างกันนะอันนี้แต่เน้นย้ำไม่ควรทานตอนท้องว่างนะคะเพราะจะทำให้ระคายเคืองในระบบทางเดินอาหารได้นะคะและมาถึงข้อสุดท้ายที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะข้อที่ 4 ก็คือว่าการเก็บรักษานะวิตามินซีเก็บรักษายังไงถึงจะให้ประโยชน์และให้ประสิทธิภาพกับการรับประทานของเราเนี่ยมากที่สุดนะก็คือไม่ให้โดนแดดและไม่ให้โดนความชื้นนะคะให้พวกเราสังเกตว่าเวลาที่เราซื้อวิตามินซีมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในภาชนะที่อาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือเป็นสีชานะอันนี้เขาเรียกว่าภาชนะป้องกันแสงนะคะก็ ควรจะให้อยู่ในภาชนะแบบนี้นะไม่ควรที่จะแบ่งใส่ซองใสๆหรือว่าใส่กระปุกยาใสๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นอาจจะทำให้โดนแสงแดดได้นะคะแล้วก็พยายามเก็บให้ห่างจากบริเวณที่มีความชื้นสูงๆนะไม่ให้เก็บในตู้เย็นนะคะเพราะในตู้เย็นเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ค่อนข้างสูงนะอันนี้นะคะและย้ำอีกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเก็บยาไว้ในรถนะยาหรือวิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่ห้ามเก็บไว้ในรถเด็ดขาดเพราะว่าเราเอารถไปจอดนะเวลารถจอดตากแดดเอาไว้เนี่ยอุณหภูมิ 40 องศานะคะแทนที่เราจะได้วิตามินซีได้ประโยชน์จากวิตามินซีเข้าไปนะเราก็จะเหลือแต่แป้งดีๆนี่เองนะเราจะเหลือแต่แป้งดีๆนี่เองที่กินเข้าไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะเพราะว่าเจ้าวิตามินเนี่ยมันสลายไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 4 ข้อที่เราจำเป็นจะต้องรู้ถ้าหากว่าเราจะเริ่มทานวิตามินซีนะ 1. ห้ามทานวิตามินซีที่มากเกินไปนะคะ ทานมากไม่ได้ช่วยทำให้การเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรามากตามไปด้วยนะ อะไรที่มากเกินไปเป็นผลเสียกับร่างกายแน่นอนนะ ถ้าทานมากเกินไป 1. ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนะ เพราะว่าวิตามินซีมันเป็นกรดนะคะ อาจจะทำให้มีอาการแสบกระเพาะนะ แสบท้อง ท้องอืดได้นะคะ และ 2 ก็คือถ้าเราทานมากเกินไปนะจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กเนี่ยเยอะเกินไป เมื่อปริมาณธาตุเหล็กในตัวเราเยอะเกินไป อาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียน เวียนหัว วิงเวียนเวลาลุกขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ผิวคล้ำขึ้น และที่สำคัญมันจะมีธาตุเหล็กเนี่ยไปสะสมตามข้อต่อต่างๆ อาจจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และอันที่ 3 ถ้ากินมากเกินไปอาจจะดูดซึมได้ไม่หมด อาจจะทำให้เกิดตะกอนนิ่ว ก็อาจจะเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครทานวิตามินซีอยู่ให้ทานน้ำตามเยอะๆนะ 2 ลิตรถึง 2 ลิตรครึ่งได้จะดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือในคนไข้ไตนะไม่ควรทานวิตามินซีชนิดเม็ดฟู่ละลายน้ำเพราะจะทำให้คุณอาจจะได้โซเดียมเยอะเกินไปนะข้อ 2 ปริมาณที่เหมาะสมที่ควรทานในแต่ละวันนะไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้จะเป็นปริมาณที่แนะนำสำหรับคนที่เป็นหวัดอยู่แล้ว หรือว่าอยากที่จะหายจากอาการหวัดนะคะ อันนี้ก็คือมากสุดคือ 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าหากว่าต้องการที่จะเสริมสร้างภูมิต้านทานกินเพื่อป้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำที่ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะ ถ้าให้ดีให้ทานเป็น 500 มิลลิกรัมตอนเช้า 500 มิลลิกรัมตอนเย็นนะคะ และเวลาที่เหมาะสมในการทานวิตามินซีควรจะเป็นพร้อมอาหารหรือหลังอาหารนะคะ ไม่ควรทานตอนท้องว่างนะ อาจจะเป็นทานเช้าก็ได้ทานเย็นก็ได้ประสิทธิภาพเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกันนะ และเน้นย้ำในส่วนของการเก็บรักษานะ เก็บไม่ให้โดนแสงแดดและไม่ให้อยู่ใกล้กับความชื้น ห้ามเก็บยาในรถเด็ดขาดนะคะ เพราะแทนที่คุณจะได้วิตามินซีที่มีประสิทธิภาพ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะ คุณจะเหลือแต่แป้งอย่างเดียวที่ทานเข้าไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำสาระดีๆมาแบ่งปันให้พวกเราในโอกาสต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่การลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ